คนที่กินแบบไม่กินเปลือก ง่ายนะแต่นะ อร่อย เออ ลืมคิดไปเลยอะ
หยัง เอาบอกหนูนั่นแหละ
คือเอามันแก่ไปแล้วก็เอาไม้ไปล้างน้ำมา เอาหมากลงใส่กระดูกไปชุบกันกิน
ไฟดับ
ไฟบ่ได้ดับ
ดับ
บ่ดับ
ขนาดเฮาเปิดไฟอยู่
น่ะ ไฟดับบ่
อิหยัง
ไฟดับบ่
จัก น้าบ่ฮู้ มันดับบ่
เออ ตอนนั้นเฮาเปิดไฟอยู่